สวัสดีค่ะตูนะคะ Tuniez83 นะคะ ตอนนี้นะคะช่อง ATH Channel ของเรานะคะ ครบรอบ 1 ปีแล้วนะคะ จะสังเกตได้จากโลโก้แล้วก็แบนเนอร์ใหม่นะคะ และรับรองนะคะว่าจะมีทรงผมทรงใหม่ๆมาอัปเดตให้ชมกันตลอดค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ตูก็จะมาสอนการทำทรงผมนี้ค่ะ Beach Wave ลอนคลายนะคะ พองๆ ดูมี volume นะคะ วิธีทำก็ง่ายมากๆค่ะ ไปชมวิธีทำกันเลยค่ะ ตูนใช้ตัวนี้นะคะ Dove Volume Nourishment Shampoo นะคะ ซึ่งแชมพูตัวนี้เป็นสูตรแบบที่เป็นเนื้อเจลใสสีฟ้า เวลาที่เราสระแล้วนะคะ จะรู้สึกถึงความเบาสบายสดชื่นนะคะ แล้วก็ผมนุ่มลื่นพองสวย ที่สำคัญก็คือทำให้ผมเรามี volume ไม่ลีบแบนนั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะ ตูก็จะใช้เป็นครีมนวดผมนะคะ Dove Volume Nourishment นะคะ ซึ่งเป็นสูตรที่บางเบานะคะ จะช่วยบำรุงผมให้ชุ่มชื้นได้โดยที่ไม่ทำให้เรารู้สึกหนักผมเลยค่ะ เอาละค่ะ มาเข้าสู่ขั้นตอนของการสไตลิ่งผมกันเลยนะคะ ตูเลือกใช้ Dove Root Lift Spray ตัวนี้นะคะ ก็วิธีใช้นะคะก็คือฉีดบริเวณโคนผมเพื่อยกโคนผมให้พองสวยนะคะ ไม่ลีบแบนนั่นเองค่ะ มาดูวิธีการใช้กันเลยนะคะ ฉีดบริเวณโคนผมนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยใช้ไดร์เป่ากันค่ะ จะเป็นการยกโคนนะคะให้พองนะคะ และขั้นตอนต่อมาก็จะใช้เป็นแกนม้วนนะคะ ก็คือม้วนเบาๆหลวมๆสบายๆพอไม่ต้องม้วนให้เห็นลอนชัดเจนนะคะ เพราะว่าเป็น Beach Wave แบบที่เป็นลอนคลายนั่นเองค่ะ ก็ค่อยๆม้วนไปทั้งให้ทั่วศีรษะเลยนะคะ แล้วจากนั้นนะคะก็ใช้มือทั้งสางออกนะคะ เพื่อให้ลอนเนี่ยคลายตัวออก แล้วก็ขยำนิดนึงนะคะ จะได้ดูพองๆนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับ Beach Wave นะคะลอนคลายๆดูสบายๆนะคะ พองๆมีวอลลุ่มนะคะ เพื่อนๆสามารถติดตามแล้วก็อัปเดตทรงผมทรงใหม่ๆได้นะคะ โดยการกด subscribe นะคะใน ATH Channel สำหรับวันนี้ตูต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ